สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Land Rover นะ Landrover Discovery ตัวแรกนะ ตัวนี้ก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน นะ ก็ใช้กันเยอะนะ จริงๆมันก็ขับดีนะ เครื่องมันแรง เครื่องมันค่อนข้างจะ แรงเลยแหละ สี่สูบนะครับ แต่แรงขับดีขับมันนะ คันนี้มาด้วยอาการของ กล่องเสียนะครับ กล่องตัวนี้เสีย อันนี้เสร็จแล้วนะ ก็กล่องเสีย แต่ว่าทางอู่ที่เข้าไปเช็คเขาบอกว่าให้เปลี่ยนเครื่องใหม่ ผมก็ไม่รู้นะ มันเป็นเทคนิคของใครของมัน มันว่ากันไม่ได้หรอก อู่ไหน ทำยังไงก็ลูกค้าเป็นคนเลือกนะ จริงๆข้อดีของโซเชียลมันก็ดีนะ มันเวลาเราโพสต์อย่างเงี้ย ผมทำอย่างเงี้ย ผมโพสต์ลง ผมว่าผมทำได้นะ ผมทำรุ่นนี้ได้อย่างเงี้ย ลูกค้าเข้าไปเจอเขา ก็ตามมา มันก็เป็นสิ่งที่ดีของโซเชียลนะครับ เป็นข้อดีของมัน ข้อเสียก็เราจะอย่าพูดถึงแล้วกัน ก็พูดถึงข้อดีของเขา ช่วยให้ลูกค้ามีทางเลือกนะครับ อย่างเงี้ยถามหน่อยว่าถ้า อู่แจ้งมาบอกให้เปลี่ยนเครื่อง ก็ไม่เข้าใจนะ เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องไหนตัวไหนอะ กล่องเสียให้เปลี่ยนเครื่อง ลูกค้าเขาก็ไม่ไหวกับ ราคาไม่ไหวกับ เขาก็อยากได้เดิมๆเนาะ ก็เขาก็เลยหาเจอในเน็ตนะเขาก็โทรมา ก็เลยบอกให้เขาเอารถมาดู ก็มาถึงนะครับ ก็กล่องมันเสีย กล่องมันร้อนมาก อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว มาเล่าสู่กันฟังอ่ะลองสตาร์ทดู เครื่องนิ่งนะ เครื่องนิ่งดี วิ่งดีมาไปวิ่งมาแล้ว สตาร์ทง่ายด้วย เครื่องอย่างดีเลยนะเครื่องดีวิ่งปื๊ดๆเลย เสียงเครื่องเพราะมากเลยนะครับ เปลี่ยนเครื่องออกก็น่าเสียดายนะ เป็นผมก็ เป็นเจ้าของรถนะก็ไม่รู้จะว่าไง ก็ขอทางเลือกใหม่ดีกว่ามั้ง นะ ก็ ซื่อสัตย์กันนิดนึง แต่กันว่ากันไม่ได้ครับ เทคนิคของอู่ใครอู่มัน ของผมก็เป็นอย่างนี้แหละ ตรงๆไปตรงๆมา เครื่องดีฮะ เครื่องนิ่งมาก นิ่งมากเลย กล่อง ไปวิ่งมารอบเมื่อกี้ ถูกใจถูกใจชอบใจ สตาร์ทง่ายนะลองดูอีกรอบนึง เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ราคา ไม่รู้อยู่เท่าไหร่ตอนนี้ สวยอยู่ น่าจะใหญ่กว่าพวก อะไรนะ พวก ซูซูกิอะไรสักอย่างนะที่มัน ก็น่าใช้ดีอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ พวกปัญหามีปัญหาเรื่อง Land Rover มีปัญหาเรื่อง กล่องเครื่องของอะไรก็ติดต่อกันเข้ามานะครับเอามาเป็นแนวทาง เครื่องเพาะเครื่องเสียงเครื่องดี แต่เห็นว่าจะให้ทำพวกซีลต่อนะครับซีลมันรั่วนะฮะ ฝากกันนะครับสวัสดีครับ